ายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้ก็พบข้อยอีกแล้ว บ่าวบ้านนอก Channel สำหรับคลิปนี้เนาะข้อยสิ พามาเฮ็ด กับดักไก่หรือว่าดักนกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปก่อนนั้นค่อยไปใส่ละ คลิปนี้เราค่อยสิมาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดแล้วก็ วิธีห้างพร้อมพี่น้องเลย นี่เฮาเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ค่อยเฮ็ดแล้วล่ะ สี่หลางเนาะเดี๋ยวค่อยจะเฮ็ดให้เบิ่ง หลางนี้พี่น้องเลย ไม้ไผ่นี่ บรรยากาศยามแลงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ไผ่เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเลย แต่ได้ผลดี เราประมาณนี้พี่น้องเลย เอาก็เฮ็ดบางๆเนาะทางนี้ เขาเอิ้น นี่เอิ้นแฮวแฮวสะด้องพี่น้องเลย ดักได้ทั้งไก่ทั้งนก นี่ มัน ก็กุ้งมานี่พี่น้องเลย ก็กุ้งไปนี่แหละ เอาสิใส่บวงทางพื้นนี่เนาะ นี่สายก็มีละ สาย พี อี พี่น้องเลยสั่ง สั่งมาในเพจ สาย เอ็นนั้นบ่ได้พี่น้องเลยมันขาดถึกนกก็ขาด สาย พี อี มันคงดี ง่ายพี่น้องเลย สายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่เนาะ เฮ็ดบวงน้อง เฮ็ดบวงเนาะ กะเอาพี่น้องเลย สอดเข้า ขุดมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขุดมาแบบนี้ เดี๋ยว ตัดเชือกก่อน ขุด นี่ละพี่น้องเอ้ย นี่เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เวลาเฮาห่างเนาะเฮามัดใส่คันนี่ ส่วนเสือกอันนี้แบบนี้ นี่ก็พร้อมพร้อมดักแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปเบิ่งบ้านดักเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวิธีการดักเป็นไปได้ มาฮอต มาฮอตป่าแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้สิมา ห้างให้พี่น้องเบิ่งเนาะวิธีห้าง ง่ายๆพี่น้องเอ้ย มี อันนี้ บวงเฮาเนาะ อันนี้ ลักไม้พี่น้องเอ้ย ที่เฮาจะเอาบวงเอาไม้นี่เกาะใส่นี่พี่น้องเอ้ย มีสามอย่างเนาะอันนี้ก็ขั้นเนาะ ใส่แฮวมัดใส่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเฮาก็ตอกไม้เนาะ ตอกลักตัวนี้ลงก่อน ดินอ่อนเนาะบ่ตอกก็ได้ แล้วเราก็ซักลักเนาะพี่น้องซักคันแฮว มัด มัดใส่คันเนาะพี่น้องเนาะ มัดมัดใส่คันเนาะ ที่ห่างก็ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย เกาะ เกาะแบบนี้พี่น้องเอ้ย เกาะใส่นี้เลยเนาะ มันเป็นแบบนี้ สำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หลังจากห้างแล้วก็แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลา เวลานกหรือว่าไก่เนาะ เวลามัน มันมาเนาะสมมุติว่ามันมันมาทางนั้นเนาะ มาทางนั้น มันสิเป็น เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ มันหลุดแล้วก็ หัดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย